เอาไปอีก
เราอุตส่าห์ไว้ใจเจ้า แล้วนี่ละสิ่งที่ตอบแทนกัน สวมเกราะราชัน
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
รู้ไหม ตลกดีนะ ไม่คิดว่าจะต้องใช้มันกับพวกเจ้าเลย เราก็บอกเจ้าไปแล้วนี่นะ ว่าอุปกรณ์นี้มีค่ากับเรามากแค่ไหน
ฮะ งั้นหรอกเหรอ
เจ้านี่เป็นของดูต่างหน้าของท่านแม่เรานะ
เคยบอกด้วยงั้นเหรอ
จะบอกทำไมระยะแอบแฝงแค่นี้ก็อ่านให้ออกสิ
แล้วทำไมบอกใครมันจะไปรู้ล่ะไอ้เปียกมักกะโรนนี่เฮ้ย
เฮ้ย
จ้า
สวมกรอราชัน พอได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย ยะ เฮ้ย
โซ่ที่เรามอบให้กับพวกเจ้าทุกคน นั่นนะมันควรเป็นสัญลักษณ์แห่งการคืนความสัมพันธ์
เอ๊ะ พูดพร่ำอะไรของเจ้าน่ะเฮ้ย
ทั้งข้าทั้งมนุษย์และก็บักนารักต่างได้แบ่งปันพลังของสามมหาเทพผู้พิทักษ์
ฮะเฮ้ย
ก็เท่ากับพวกเราหายกันแล้วไงล่ะ
อ้า
อย่าให้เราพูดไปมากกว่านี้อีกเลย
ถ้าไม่บอกแล้วจะเข้าใจได้ยังไงเล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นเด็กดีกันหน่อย ฮะ
เยอะ
สำหรับเจ้านี่แล้วต้องอบรมให้เข้มงวดหน่อย
อ๋อคนที่ต้องถูกอบรมนะมันแกตั้งหาก
ปัง